สำนักงานเกษตรอำเภอฆ้องชัยเสนอหนึ่งท้องถิ่นหนึ่งสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ชนิดสินค้า เห็ดฟาง กลุ่มเพาะเห็ดฟางเศรษฐกิจและปลูกผักปลอดภัยบ้านโคกประสิทธิ์ ที่ทำการกลุ่ม 115 หมู่ 5 ตำบลโคกสะอาด อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนายวรพล นาถมทอง เป็นประธาน กำลังการผลิตเห็ดฟาง 600 ถึง 700 กิโลกรัมต่อเดือน 7,500 ถึง 8,000 กิโลกรัมต่อปี รายได้ 500,000 ถึง 600,000 บาทต่อปี คิดเป็นกำไร 300,000 ถึง 400,000 บาทต่อปี โดยมีพ่อค้าคนกลางมารับไปจำหน่ายที่ตลาดไท จังหวัดปทุมธานี ส่วนเห็ดฟางที่ตกเกรดก็จะจำหน่ายตามตลาดชุมชนบ้านโคกประสิทธิ์ แนวทางการยกระดับคุณภาพและมาตรฐานเห็ดฟาง ส่งเสริมให้ได้รับมาตรฐานสินค้าเกษตรปลอดภัย GAP ส่งเสริมการใช้ชีวภัณฑ์ในการป้องกันโรคและแมลงศัตรูพืช ให้ความรู้การป้องกันกำจัดโรคและแมลงศัตรูพืชด้วย IPM พัฒนาตราสินค้าเกษตรและบรรจุภัณฑ์เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือในคุณภาพของสินค้า ขยายช่องทางการตลาดให้มากยิ่งขึ้น ขอขอบคุณหน่วยงานที่ช่วยบูรณาการขับเคลื่อน สำนักงานเกษตรอำเภอฆ้องชัย สำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์ สถานีพัฒนาที่ดินกาฬสินธุ์ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรกาฬสินธุ์ องค์การบริหารส่วนตำบลโคกสะอาด สำนักงานเกษตรอำเภอฆ้องชัย ขอบคุณครับ